สวัสดีค่ะ มาชมช่อง น้ำฝนนะคะ วันนี้จะมาให้ดูต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองใบแกจะเหมือนหูกระต่ายแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีความด่างมีด่างสีขาวสีเหลืองนะคะปนกันนะคะ อันนี้คือต้นใหญ่ ต้นใหญ่แต่ว่าใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้คือต้นปานกลางนะคะ นี่ค่ะต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ใบเขาจะสวยมากเลย เป็นใบสีเหลืองกับสีขาวนะคะ นางมีความด่างที่สวยนะคะ มีเอกลักษณ์ของนาง นางจะเหมือน หูมิกกี้เมาส์มากเลยนะคะ ถ้าสังเกตได้ แต่ความจินตนาการหนูมันว่ามันเหมือนหูมิกกี้เมาส์มากเลย นะดูดีๆเนาะ นางด่างสวยมากเลยค่ะ นางจะมีถุงแบบนี้นะคะ ถุงเขาว่าถ้าปลูกต้นถุงเงินถุงทองนะคะ เขาว่าเราบ้านนั้นน่ะจะเก็บเงินอยู่ แล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ควรมีไว้นะคะ ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ เราควรมีไว้ เราจะมาให้ดูต้นเล็กนะคะ นี่คือต้นเล็กของเขานะคะ ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่คือต้นเล็กของเขานะคะ กระถางต้นถุงน้อง ต้นถุงเงินถุงทอง กระถางต้น แค่นี้ก็จะประมาณขายกระถางละ100-200นะคะ ประมาณนี้ ประมาณ100-200ค่ะ กระถางนี้ นี่ค่ะ คืออันนี้คือต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กของถุงเงินถุงทองนะคะ นางมีใบที่สวยมากเลยนะคะ จะมีความด่าง จะด่างน้อยด่างมาก แล้วแต่เราแต่ละใบนะคะ เรารอลุ้นกัน บางต้นจะไม่มีถุง <laughs> บางต้นจะออกมาไม่มีถุง แต่ว่าจริงๆนางมีถุงนะคะ นี่ อันนี้ ถุงของนางนะคะ มันก็จะแตกต่างกับ ต้น บอนกระดาษ ด่างนะคะ แต่ว่า บอนกระดาษด่างจะราคาสูงกว่านะคะ แต่ว่าต้นถุงเงินถุงทองนะคะ มีเอกลักษณ์ที่สวยเหมือนกันนะคะ ใบนางจะเหมือนมีถุงเก็บถุงเงินถุงทองนะคะ และจะมีความด่างสีของนางจะมีสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ในกระถางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะ ใบเขาจะเรียวแบบนี้นะคะ แต่ความด่างของเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ เขาจะมีใบสีเขียวไปเลยนะคะ ใบจะแหลมนะคะ เขาว่าถ้ามีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียในบ้านนะคะ จะดีนะคะ จะมีเงินมีทองนะคะ หรือมีโชคมีลาภนะคะ มี การเงินการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จที่ดีนะคะ นี่แหละถึงเราควรมีไว้นะคะที่บ้านนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาถามที่ ช่อง YouTube ของน้ำฝนได้นะคะ เพราะว่า ทางสวนของเรานะคะปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ ต้นถุงเงินถุงทอง แล้วก็มีบอนสีต่างๆด้วยนะคะ นี่คือต้นกล่องตัวต้นตัวผู้นะคะ ต้นเล็กเขาจะเป็นต้นขนาดนี้นะคะ ถ้าใหญ่มาเขาก็จะเหมือนแบบนี้ค่ะ แต่ว่าใบเขาจะยาวนะคะ ยาว แต่ต้นนี้คือต้นตัวเมียนะคะ เขาเรียกว่าต้นตัวเมีย นะคะ ถุงเงินถุงทองจะมีความด่างและสวยของเขานะคะ ส่วนต้นแบบนี้คือต้นตัวผู้นะคะ เขาจะมีใบเรียวยาวนะคะ ค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาให้ดู บอนสีอีกแต่ละ สายพันธุ์นะคะ เพราะว่าทางสวนของเราปลูกบอนสีเยอะเหมือนกันนะคะ มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ วันนี้จะมาให้ดูต้นถุงเงินถุงทองนะคะ อยากให้มีเก็บไว้ที่บ้านนะคะ อยากให้มีเก็บไว้ที่บ้านจะดีเลยนะคะ จะได้เก็บเงินเก็บทองมีโชคมีลาภนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ การเงินการงานมีแต่สิ่งดีๆนะคะ สมกับชื่อเขาเลยค่ะว่าถุงเงินถุงทองนะคะ ค่ะจบเก็บแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ